โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ผมอีกแล้วนะครับ กับ Mafia Hacks แปดแปด นะ มีซิซิด้วย เออ มันต้อง Z ไง Z ต้องซิ นะครับ ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างเครื่อง สองจุดสี่ กับ สองจุดห้า ให้ดูนะครับ สองจุดสี่ น่าจะเป็นออฟเครื่อง ท็อปหรือยัง น่าจะยังนะครับ เป็นออปชั่น ยี่สิบแปดทับเจ็ดร้อย นะครับ กับ สองจุดห้า อ่า ออฟเท่าไหร่นะ โอเค กดดูก็ได้นะ ทำไมกูไม่กดดูวะ โอเค เดี๋ยวเรากดดูดีกว่านะครับ ผมมีสองเครื่องงั้น คือสองออฟเนี้ยผม ผมเทียบละ มันเท่ากันนะครับ ยี่สิบแปด สามสิบ เจ็ดร้อย กับ สิบ ยี่สิบหก เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ สอง สองเครื่องเนี้ยมันความเร็วเท่ากัน แต่ผมจะมารีวิวเครื่อง ยี่สิบแปด สามสิบ เจ็ดร้อย แทนนะครับ เพราะว่ามันน่าจะไล่เลี่ยกันห่างกันแค่ overdrive นะครับ กับ torque อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดู สองจุดสี่ ก่อนเลยนะครับ ตอนไม่มี buff ไป ยางก็จะพัง โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ เห็นไหมครับ วิ่ง สามร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ สามร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลอง สองจุดห้า กันนะครับ ไป สองจุดห้า ได้ สามร้อยสามสิบสี่ นะครับ โอ้โห ขับรถไม่เก่งเลยเรา นะ สามร้อยสามสิบสี่ นะครับ นี่ เห็นจะชัดเลย โอเค ซึ่ง ซึ่งมันต่างกันแค่ สาม หน่วย อ่า ต่างแค่ สาม หน่วยนะครับ อ่า ออปชันนี้ อ่า เดี๋ยวหาว่าโม้อีกอ่ะ เดี๋ยวใส่ สิบ ยี่สิบหก จะไล่สิบไปดูนะครับ อ่า มัน มันพอๆกันนะครับ อัตราเร่งอ่ะ เห็นไหม เห็นปะ เห็นปะ สามสามสี่ เหมือนกันนะครับ ซึ่งต่างแค่ สาม หน่วยนะครับ เครื่องท็อป สองจุดสี่ กับเครื่อง สองจุดห้า อาจจะเรียกว่าท็อปได้ไหม ลองท็อปก็ได้ไหม เรียกลองท็อปได้ไหม ยี่สิบแปด สามสิบ เจ็ดร้อย อ่า มันพอๆกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ